คุณตาดูแสงพระอาทิตย์ส่องกระทบกับท้องทุ่งนาสิคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ช่างสวยงามจริงๆ สวยราวกับทุ่งทองเลยค่ะคุณตา ตาเห็นแผ่นดินสีทองแบบนี้ ก็เสียดายมากๆเลย คุณตาเสียดายเรื่องอะไรคะ ตาก็เสียดาย ที่ที่ดินส่วนใหญ่ตกไปอยู่ในเอื้อมมือของนายทุน น่าเศร้าเหลือเกิน วรุตาได้ยินเรื่องนี้บ่อยมากเลยค่ะคุณตา ที่ผู้คนเอาที่ดินไปจำนอง หรือเอาไปค้ำประกัน สุดท้ายที่ดินก็หลุดจนกลายเป็นว่าไม่มีที่ดินทำมาหากิน แล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีการที่จะช่วยเหลือที่จะไม่ให้ที่ดินของผู้คนไปอยู่ในเอื้อมมือของนายทุนได้อย่างไรคุณตามีคำแนะนำไหมคะ คำแนะนำของตานั่นก็คือไม่ขาย ห้ามขายที่ดินทำมาหากินอย่างเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ย้ำกับลูกกับหลานกับตัวเองว่าห้ามขาย ใช่เลยค่ะคุณตา เพราะว่าขายแล้วโอกาสที่จะซื้อใหม่แทบจะไม่มีเลยค่ะ แล้วก็ที่ดินตอนนี้นะคะ มีแต่ขึ้นกับขึ้น เพราะว่าปริมาณผู้คนบนโลกนี้นะคะ มีปริมาณมากขึ้น แต่ที่ดินกลับลดน้อยลงไปค่ะแล้วอย่างนี้เราจะช่วยคนที่มีที่ดินแต่มีฐานะยากจนจะทำอย่างไรคะคุณตา โคกหนองนาโมเดล เกษตรทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงนั่นไงช่วยได้ ช่วยได้อย่างไรคะคุณตาช่วยอธิบายหน่อยสิคะ 10 30 30 30อะไรคะคุณตา 10 30 30 40 วรุตาไม่เข้าใจค่ะ ใบ้หวยแล้วคะคุณตา ไม่ใจจะล้าน นี่คือการแบ่งสรรที่ดิน เพื่อที่จะนำมาทำโคกหนองนานั่นไง อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ 10% เป็นโคกไว้ทำเป็นที่อยู่อาศัย 30% ขุดสระไว้เพื่อนำน้ำมาใช้ในการรดต้นไม้ปลูกผัก 30% ต่อมานั่นก็คือทำนาข้าว ส่วนอีก 30% สุดท้ายนั่นก็คือไว้สำหรับปลูกผักสวนครัวหรือไว้สำหรับเป็นสถานที่เลี้ยงสัตว์ หลานพอเข้าใจไหม มาถึงตอนนี้วรุตาก็ถึงบางอ้อแล้วค่ะคุณตา เข้าใจแล้วค่ะ 10 30 30 30 รวมกันแล้วก็เป็น 100% ของพื้นที่เลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วหลาน แล้วถ้าเราแบ่งแบบนี้ ประโยชน์ที่เราจะได้มันเป็นแบบไหนคะคุณตา กินอิ่มนอนหลับ ตื่นก็สุข หลับก็สุขนั่นไง เห็นภาพไหม คุณตาพูดเล่นอีกแล้ว ตื่นก็สุข หลับก็สุข กินก็อิ่ม นอนก็หลับ หมายความว่าอย่างไรคะคุณตา ก็สุขใจไงจ๊ะหลาน เรามีกิน มีทุกอย่างในพื้นที่ของเราเอง อยากจะกินอะไรก็ปลูกลงไป เราก็กินทุกอย่างที่เราปลูก ปลูกทุกอย่างที่เราจะกิน แถมมีน้ำใช้ในพื้นที่ของเราเอง น้ำไปที่ไหนก็มีความอุดมสมบูรณ์ที่นั่น มีข้าวกิน มีผักกิน มีปลา มีไข่ หลานคิดว่าขนาดนี้มันไม่สุขใจอีกหรือ โอ้โห คุณตา โคกหนองนาโมเดล สุดยอด เยี่ยมยอดขนาดนี้เลยเหรอคะคุณตา วรุตาตื่นเต้นแล้วค่ะ แน่นอนหลานเอ้ย เป็นความคิดขององค์พระราชา ที่สุดยอดมากๆเลย ทำให้คนที่ไม่มีจะกิน มีกิน และอนาคตเขาจะเป็นคนร่ำรวยด้วย ฮะ โคกหนองนาโมเดลนี่นะคะ ที่จะทำให้จากคนที่ไม่มีอะไร แค่มีผืนนา แค่มีที่ดิน แล้วก็สามารถทำให้เขารวยได้ ใช่แล้วหลาน แค่คิดตาก็สุขใจแล้วล่ะ แล้วสำหรับคนที่เขามีที่ดินนะคะคุณตา แต่ยังไม่ทำโคกหนองนาโมเดลนี้ เราจะมีคำแนะนำอย่างไรบ้างคะ เดินทีละข่าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง หมายความว่าอย่างไรคะคุณตา วรุตาเริ่มงงอีกแล้วค่ะ คำของพ่อหลวงนั่นไง พ่อหลวงท่านบอกว่า อย่าเป็นคนใจร้อน จะทำอะไรก็ให้ทำทีละอย่าง เข้าใจแล้วค่ะคุณตา คุณตาหมายความว่าค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนให้กลายมาเป็นโคกหนองนาใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากที่เคยทำนาข้าวอย่างเดียว จากที่เคยทำไร่อ้อยอย่างเดียว จากที่เคยทำไร่มันสำปะหลังอย่างเดียว หรือปลูกมะเขือเทศอย่างเดียว หรือแม้กระทั่งปลูกสวนยาง ก็ให้ปรับเปลี่ยนมาเป็นโคกหนองนาโมเดล สุดยอดเลยจ้ะหลานเข้าใจถูกต้องแล้ว ไปเราไปเดินกันเถอะ ตาเริ่มจะฝันถึงโคกหนองนาโมเดลของตาในฝันแล้วล่ะ วรุตาก็เช่นเดียวกันกับคุณตา วรุตาอยากจะมีโคกหนองนาโมเดลกับเขาด้วยค่ะ แค่ฟังชื่อก็รู้สึกสดชื่นแล้วก็สุขใจมากๆเลยค่ะ ไปกับคุณตาเราไปตามความฝันกันเลยค่ะ